ที่มาของเทวดาคนนี้นะ
อ่า
ไม่ธรรมดานะครับ
อ่า
หนึ่งไม่ได้เป็นสส
เออ
สองไม่มีใครรู้จักเลยแต่มาสายตรง
เออ ฮะ
จากผู้ใหญ่
เตะเข้ามาเลย
และเจาะจงว่าต้องกระทรวงนี้
โอ้โห
ต้องกระทรวงนี้เพราะมีหน่วยงานรัฐที่จะให้คุณให้โทษแสวงหาประโยชน์และช่วยชาวบ้านได้ จะใช้แบบไหนจะช่วยชาวบ้านหรือแสวงหาประโยชน์ยิ่งใหญ่มากกระทรวงนี้หน่วยงานนี้ ล็อกมาเลยให้สสพวกเราเนี่ยไปนั่งขอล็อบบี้ว่าช่วยบอก กรรมการว่าเอาคนนี้มาอยู่กระทรวงนี้
มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
มาร้องเรียนคุณศิระ
ครับ
ว่าเฮ้ยผู้ชายเทวดาที่อยู่ในพรรคคุณเนี่ย
ครับ
ตบทรัพย์
ครับ
ตบทรัพย์ทั้งคนที่มาขอความช่วยเหลือ
ครับ
สมมุติว่าผมวิ่งไปขอความช่วยเหลือเทวดาเฮียช่วยผมหน่อย
ครับ อ่ะ
ไอ้ไอ้นี่มันตบทรัพย์ผมไอ้นี่มันแกล้งผม
ครับ
อ่ะผมไปร้องคุณเทวดาละเทวดาก็รีดทรัพย์จากผม
ครับ ครับ
แล้วไปเอาตังค์จากไอ้นั่นด้วย
ใช่ทำไมเขาต้องไปร้องคนนี้เพราะคนคนนี้ไปอยู่ที่ไหนจะตั้งศูนย์ช่วยเหลือชาวบ้านหมด
อ่าประประมาณต่อต้านไอ้นั่นต่อต้านไอ้นี่อะไรอย่างนี้นะเอานะ
อ่า ครับ ใช่ไปอยู่กระทรวงก็ขอให้รัฐมนตรีตั้งแล้วไปเป็นผอ.ศูนย์ไปอยู่พรรคก็ขอให้หัวหน้าพรรคตั้งให้เป็นผอ.ศูนย์
ปกติรายการอื่นเขาจะไม่ถามงี้ผมถามเลย
ครับ
แล้วเขาไปขอยังไงพรรคมีระบบของพรรคมีสสมีมีกรรมการบริหารเขาไม่ได้เป็นสสเขาขี่รุ้งข้ามหัวพวกคุณไปได้ยังไง
ก็คือคืออย่างนี้ครับผู้ใหญ่ที่พาเข้ามาฝากแล้วก็คุยกับสส ตอนนั้นสสใหม่หมดเลย ซึ่ง
อ่าใช่พลังประชารัฐส่วนใหญ่สสใหม่ทั้งนั้น
ไม่ไม่ มาต่างจังหวัดก็คุยผู้ใหญ่คนนั้นบอกเฮ้ยเอาคนเนี้ยนะ
อ่า
ขอให้อยู่กระทรวงนี้ ตำแหน่งนี้ นะครับเพราะเขาเขาคิดว่าสสเนี่ยเอาสสพอหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็รับปากว่าจะดูแลผู้ใหญ่คนนี้
ผู้ใหญ่จูงมือมา
ครับ
บอกกับสสในพรรคพลังประชารัฐเมื่อปีหกสองนี่ผมพูดเลยอ้าวเฮ้ยช่วยดันในนี่หน่อย
อ่า ครับ ครับ
เด็กเด็กฉัน
ครับ
เอาไปอยู่ที่กระทรวงนี้หน่อย
ครับ
เอาไปอยู่ที่กรรมาธิการนี้หน่อย
ครับคุยกันแล้วว่าจะดูแลผู้ใหญ่คนนี้เดือนเท่านั้นเท่านี้แล้วเป็นก้อนแล้วก็คุยกับสสว่าเอ้ยถ้าผมไม่ได้อยู่ตรงนี้นะจะดูแล กันอะไรเนี้ยครับ ก็คิดดูอ่ะนั่งคุยกันเนี่ยสสเนี่ยหลังจากที่เขาเป็นได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยพูดคำหยาบอย่างเดียวเลยนะผู้ใหญ่ประมาณสสอายุประมาณแปดสิบรุ่นลุงป้อมเนี่ย เรียกไอ้อ่ะ ทุกคนเรียกไอ้หมดเลยนะ
เฮ้ยไอ้
ไอ้คนนั้นไอ้คนนี้มึงกูอย่างอย่างเดียวเลยไม่มีคำสุภาพ
มึงอย่างนั้นยัง หลังจากได้ตำแหน่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมมีวันหนึ่งผมนั่งกินข้าวด้วยผมทนไม่ได้ผมตบโต๊ะเลยนะสสเขามีศักดิ์มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
อ่า
มีความอาวุโส
อ่า
พูดไอ้มึงกูตลอดเนี่ย เอาไว้มึงเป็นสสก่อน
อ่า
แล้วเขากลัวผมตั้งแต่วันนั้น
คือเขาไม่ได้เป็นสส
ครับ
แต่พอตอนมาขอจากสสสสก็เอาละเห็นแก่ผู้ใหญ่
ครับ ครับ
ก็ดันเข้าไปตำแหน่งพอดันเข้าไปตำแหน่งไอ้มึงอีกูทุกคนทุกคำ
สาบานได้เลย นะครับพอพระกระทรวงเรียกอธิบดีผอ.ทุกคนไอ้หมด
แต่ตอนโทษโทษโทษแต่คลิปที่เราได้ยินนี่พูดโคตรเพราะเลยนะถ้าดูแลพี่พี่ต้องไปดูแลต่อโอ้โหพูดเพราะมากไม่เห็นมีมึงไอ้พอไอ้แพรเลย
อ๋ออันนั้นลูกค้า อันนั้นลูกค้า
อ๋อมีแบ่งชั้น มีแบ่งชั้น
ลูกค้ามีมีผลประโยชน์
เวลาลูกค้าก็ปลอดดี
ครับ
อันอันนี้อันนี้ตามตามตามภาษาชาวบ้านนะอ๋อแต่ถ้าเป็นสสเป็นข้าราชการ
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
พวกที่จะตบเขาก็จะขึ้นอีไอมึงหมด
ครับ ไปถามสสพรรคประชารัฐตอนปีหกสองได้
แสดงว่าเขาก็สร้างองค์กฐินไว้เยอะวันมีวันนี้นี่ก็คือคนก็จองกฐินจะเอาคืนหมดอะพูดง่ายๆ
มันมันมาจังหวะที่ออกพรรษาพอดี ก็มีกฐินสามัคคี
ตักบาตรเทโวพอดี
แล้วก็ตอนกฐิน เขาเรียกกฐินสามัคคีแต่ว่าสามัคคีบาทานะ
อ่า ฮะ
อ่า
สรุปว่าเอาง่ายๆที่เขาพูดกันอยู่ในสังคมทุกวันนี้ว่าไอ้โทษนะไอ้คนนี้มันตบทรัพย์ไอ้คนนี้แม่งนักอย่างนั้นไอ้คนนี้มันเลวอย่างนี้ไอ้นี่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 ยืนยันโดยคุณศิระว่า
เรื่องจริงสองไปถาม อดีตสสหรืออดีตสสพรรคประชารัฐปีหกสองว่าพฤติกรรมอย่างนี้จริงหรือไม่
ถ้าเป็นอย่างนี้พรรคเองอ่ะพรรคอ่ะทำไมถึงยังนิ่งราวกับทองไม่รู้ร้อนอ่ะ
เที่ยวนี้ไม่เห็นมีนักกฎหมายออกมา ใช่ไหม
ทั้งหมดนี้ยังไม่มีการชี้ถูกชี้ผิดใครทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าเราพูดกันในมิติพรรคการเมืองปกติพรรคการเมืองนี่กลัวกลัวกระแสของประชาชนมากที่สุด
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหม
ครับ
มีอะไรนิดหนึ่งต้องรีบออกมาเขาเรียกภาษาการเมืองต้องเด้งรับทันที
ครับ
มีอะไรเคลือบแคลงปั๊บย้ายก่อนปลดก่อน
ครับ ครับ
พักก่อน
ครับ
แต่อ้าวผมไม่ได้ออกรับแทนนะก็ยังไม่มีใครแจ้งความยังไม่มีใครสามารถเอาผิดได้ยังไม่มีใครไปร้องทุกข์กล่าวโทษอ่ะ
ผมเชื่อว่า คนนี้อาจจะไม่ต้องจะไม่โดนหมายเรียกนะผมว่าจะออกหมายจับภายในวันสองวันนี้
คือเขาจะไม่โดนหมายเรียกด้วย
หมายเรียกคือให้เกียรติไง
อ่าอ่าเข้าใจเวลาปกติตำรวจจะเรียกใครไปเป็นผู้ต้องหาเขาจะมีหมายเรียกก่อน
ให้เกียรติมาแล้ว ครับ ครับ ครับ
ครั้งที่สองไม่มาหมายจับ
ครับ
นี่คุณพาสชั้นไปหมายจับเลยเหรอ
คือเขาไม่ให้เกียรติแล้วไงแล้วคอยดูไม่เกินสี่แปดชั่วโมงเนี่ยคนคนนี้ก็ต้องโดนล็อกเหมือนกับ สิบแปดบอส ก็บ้านตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าหลังห้าสิบล้าน เมื่อก่อนยังเช่าบ้านแล้วทนายเดชาฟ้องเขาอยู่เรื่องค้างค่าเช่าบ้านไปถามทนายเดชาได้เขาเป็นทนายที่เจ้าของบ้าน ให้ทนายเดชาฟ้องเขาอยู่
ว่าค้างค่าเช่าบ้านแต่จู่ๆมีบ้านหลังละห้าสิบล้าน
ฮะไม่ไม่ใช่ฮะ ครับ
มันทำมาหากินได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคุณคุณคุณศิระ
ก็เขาเขาไปสืบเรื่องของบริษัทสี่บริษัทเนี่ย
อ่า
กำไรสุทธิก็หลักแสน
ฮะอ๋อคือบริษัทเขามีสี่บริษัท
ใช่ครับ
ผลประกอบการออกมากำไรแค่หลักแสนแต่มีบ้านขนาดนี้ได้ยังไงมีรถขนาดนี้ได้ยังไง
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สามสิบล้านที่ผมถามว่าเขาเรียกกันขนาดเนี้ย ภาษาผมเนี่ยโหโคตรเยอะเลย เกิดจนตายเราก็ใช้ไม่หมดแต่พวกเขานี่คือน้อยๆ
ก็คือยอดมันยอดที่ประกอบการของเดอะเดียไอคอนเนี่ยเงินเขาออกนี่ประมาณเป็นพันล้านหมื่นล้าน
อ่า โอ้กำไรเป็นพันล้านอ่า
ใช่ไหมฮะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เยอะสำหรับที่โดนตบทรัพย์หรอก
อ๋อใช่อ่าสมมุติกำไร
ใช่ไหม
สามสี่ พันล้าน
ฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่งจะเท่าไหร่สามสี่สิบล้าน
ใช่ครับ ฮะก็ก็เป็นเป็นตรรกะที่มันมีเหตุมีผล
อ่า
แต่ไม่ใช่แค่ที่ที่เดียวนะมีอีกหลายๆที่ด้วย
อ่า ฮะ
ก็ถึงมีบ้านราคาขนาดนี้ได้
ฮะ ทีนี้ฟังดีๆนะครับ เทวดาตอนนี้เราเห็นเห็นหน้าแล้วคุณศิระพูดแล้วแต่การโยงไปถึง
ครับ
backup เทวดาเนี่ยคุณศิระมันเจ็บไหม
คือตอนนี้ทำไมเขาต้องต้องไม่ทำอะไรเลยเพื่อประวิงเวลา มันจะมีเขาคิดว่าโชคจะช่วยว่าเรื่องดิไอคอนเนี่ย ก็อยู่หน้าสื่อไม่เกินห้าวันสิบวัน
คือยื้อไป
ยื้อไป
ด้านไปอะไรอย่างนี้
ฮะ
สมมุตินะอ่าคือทนทนไปไม่ไกล
ฮะ ดวงตกฮะทั้งหมดนะดวงตกหมดเพราะยังข่าวนี้ยังอยู่หน้าสื่ออยู่ไม่ต่ำอีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ย นะครับพอยี่สิบเก้าคราวนี้ก็อยู่หน้าสื่ออีกพรรคประชารัฐจะทำมากับบุคคลคนนี้
เออ
ใช่ไหม
อืม
มันจะดึงถึงยี่สิบเก้าทำไมอ่ะ
คุณผู้ชมเข้าใจนะคือเขาอะถูกปลดจากการมีตำแหน่งในพรรคไปแล้วแต่ตอนนี้เขายังไม่ถูกขับออกจากสมาชิกพรรคคือคือคือมันแยกกันสองอันทีนี้เอาล่ะผมถามอย่างนี้คุณศิระตามข่าวอ่ะเขาบอกว่าแบ็คเทวดานี่ใหญ่บึ้ม
ครับ
คุณศิระก็เลยแล้วแล้วท่านไม่รู้เหรอว่าเฮ้ยกำลังสูญเสียกำลังเจ็บปวดกำลังโดนแทงกำลังโดนโดนโยงอ่ะไม่รู้เหรอ
ผมเพิ่งคุยผู้ใหญ่ คนหนึ่งคนหนึ่งระดับรัฐมนตรีนะ ท่านบอกว่า เทวดากลัว เพราะมันไปขู่เทวดาว่าถ้าผมตาย เทวดาตกสวรรค์แน่ เอาเทวดาตกสวรรค์กับผมเนี่ยแหละ มีหลักฐานที่จะเอาเทวดาตกสวรรค์
โอ้โหนิยายเรื่องนี้คุ้นๆอีกแล้วครับ
หนักหนักเรื่องนี้เพราะทำไมปกโอ้โห องค์กรสถาบันพรรคการเมืองซึ่งเคยเป็นแกนนำก่อ ตั้งรัฐบาล
อ่า
มีอำนาจล้นฟ้าในประเทศนี้ ใช่ไหมแต่การแก้ไขปัญหาเนี่ย มันเหมือนกับเพิ่งตั้งตั้งพรรคใหม่หรือไม่เป็นพรรคด้วย เป็นแค่ไอ้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวแก้ปัญหายังไม่เป็นเลย
คือมีเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ครับ
ถ้า เอา ผมตาย นายตายด้วย
นายตายด้วย
และจะตายหมดเลย
ตายหมด เพราะว่ามีคลิปหลายๆเรื่องว่ามึงไม่แบ่งเงินกูว่า แล้วก็เงินจากตรงตรงตรงนี้หรือหรือไม่
ไอ้โอ
<laughs> อย่าพูด อย่าพูดอย่างนั้น
เอาเหรอผิดคลิปเหรอ เงินไปไหน
เพราะว่า เพราะตอนนั้นคุมกระทรวงอะไรอยู่อะ เกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วย ตอนตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆเนี่ย ก็ถามว่าพี่โดนด้วยเปล่าพี่โดนด้วยเปล่า
พูดได้คำเดียวครับคุณผู้ชมชี้หายฮะณขณะนี้ ผู้ใกล้ชิดตามข่าวกับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็คือคุณสามารถเจนชัยจิตวณิช
ครับ
ตามข่าวนะครับตามข่าวเพราะสื่อลงหมดเลยว่าพรรคพลังประชารัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมี การนัดหมายกันว่าอาจจะขับคุณสามารถออกจากพรรค
ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้อันนี้ตามข่าวเลย
ครับ ตามข่าวครับ
ส่วนจะทำความความความเสียหายอย่างไรคุณผู้ชมไปตามจากข่าว
ครับ
แต่ทีนี้คุณศิระบอกว่า ถึงวินาทีนี้ ขับหรือยัง
จะอ้างว่ายังไม่ทราบว่าบุคคลใน ที่มีเสียงในคลิปเนี่ยเป็นใคร
อืม
แต่กรรมการบริหารพรรคผู้ใหญ่ในพรรคก็ให้สัมภาษณ์ทางสื่อว่าคนคนนี้ยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่
อ่า
ที่เหตุการณ์ในคลิปเนี่ย ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค
ฮะ
ถามว่า ย่อมรู้ดีว่าไอ้คนคนนี้คือใคร
อ่าอ่า
ถึงได้พูดว่ายังเป็นสมาชิกพรรคอยู่
อ๋อโอเคคือถ้ากรรมการบริหารพรรคบอกว่าไม่รู้คนนี้เป็นใครคุณจะพูดไม่ได้ว่าอ๋อมันยังเป็นสมาชิกพรรคอยู่หรือไม่
ครับ ครับ ใช่ใช่
แต่พอคุณพูดบอกว่าเขายังเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่เออมันก็ยอมรับไกลๆสิว่ารู้
ครับ ไม่ไม่ประชาชนรู้รู้รู้ดีว่าถ้าอย่างนี้ก็คือไอ้หมอเนี่ยมันก็อยู่ในพรรคอยู่
อ่าอ่ายังเป็นสมาชิกพรรคอยู่ย้ำอีกทีนะครับบุคคลที่อยู่ในข่าวยังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
ใช่
แต่อย่างใดแต่เพียงแต่ว่าเขายังมีสิทธิ์ที่จะต้องไปต่อสู้คดีถ้ามันมีคดี
ใช่ครับ